ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะครับเนาะ แต่ก่อนนี่สิหม้องนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ไร่นาอย่างเดียว บ่าวนองก็เลยเอามาเปลี่ยนเนาะครับเนาะ ก็คืออยากให้ไร่นาเฮานี่มีของกิน นี่ก็จะเป็นหม้องนี้ก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาในนาข้าว ตรงนี้บ่าวนองว่าตอบโจทย์ดีแรงที่บ่าวนองเฮ็ดมาครับผม ก็ลองเลียนแบบธรรมชาติเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาตรงนั้นล่ะครับ มาลองเบิ่งให้เป็นคลองร่องน้ำตรงนี้ไว้ ปลาเฮาก็ใหญ่แล้วก็ออกแม่แพร่ลูกอีกต่างหากครับผม บ่าวนองก็ได้จากนี้ไปปล่อยหั่นครับ หลายแรงเดี๋ยวนี้กำลังสิ สามสี่ นิ้วเนาะครับเนาะ เป็ดก็คือโอ้เหลือกินก็ได้ขายครับผม เป็นแบบเกษตรพอเพียงพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ประมาณห้าโมงกว่าครับพี่น้อง โซนทางนี้ต้นไม้เฮาก็จะเริ่มใหญ่แหน่ต้นมะพร้าวเนาะครับเนาะ ต้นมะพร้าวบ่าวนองเอามาปลูกไว้นี่ก็อยู่บางช่วงบางดำนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่ประมาณห้าหกเดือนนะพี่น้อง มาเฮ็ดตรงนี้เนาะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลาในนาข้าวเนาะครับเนาะ ตรงนี้คือบ่าวนองก็เอามาเติมไปเรื่อยๆนี่ครับผม ส่วนทางนี้ก็จะมีกล้วยแหน่ กล้วยก็เริ่มจะแก่แล้วครับผม ออกใหม่ก็มีพี่น้อง ส่วนทางพุ่นออกใหม่อีกครับผม มีกล้วยเนาะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ห้าเครือสี่เครือพี่น้อง ออกปีอีก บ่าวน้องก็จะเฮ็ดอยู่นี่แหละครับ หมุนเวียนนะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮาจะเด็ดอันนี้ มาดำนำแหน่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็คือเพิ่นออกยอดจั่งซี้เราก็เอามาขยายพันธุ์ได้ นี่ครับ หือ อืม นี่ครับเราก็จะเอามาขยายพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ตรงนี้บ่าวน้องก็ขยายออกเรื่อยๆ คือเพิ่นส่ำนี้ก็จะปลงรากได้พี่น้อง เพิ่นก็จะออกรากเพิ่นเนาะ เราก็สามารถเอามาขยายพันธุ์ได้ต่ออีกครับผมนี่ เราก็เหน็บไว้จั่งซี้ล่ะครับ ดำดำไว้เหน็บไว้ นี่นี่เลย นี่ครับผู้ซอย มาซอยได้อนั่นพี่น้อง <laughs> พี่พี่พี่นี่เบิ่งเลย ผู้ซอยเด่นผู้ซอย เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาหดต้นไม้เฮานำแหน่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะตักน้ำตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าบ่าวน้องก็จะเอาน้ำมาใส่ไว้ อาทิตย์หนึ่งครับผมเราก็จะเอามาใส่เทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่พี่น้องบ่าวน้องก็จะปลูกฟักทองไว้เนาะครับเนาะ ปลูกฟักทองไว้เลย ตรงนี้เราก็จะเฮ็ดช่วงนี้ก็จะให้มีประโยชน์อีกเนาะครับเนาะ เราก็จะมีผักกิน เป็นในคลอง นี่ครับ ที่เพิ่นจะอยู่หม้องนี้บ่าวน้องขุดไว้เลิกแหน่จักหน่อยนี่ครับ จะเฮ็ดเป็นบวกไว้ ผู้ซอยเพิ่นจะมาหดต้นซอยครับ ผู้ก่อกวน <laughs> นี่ครับ เราก็จะหดไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เพราะว่าหม้องนี้บ่าวน้องก็จะเฮ็ดเป็น เป็นร่องไว้ครับผม ตรงนี้ก็ฟักทองนี่ก็ได้อยู่ประมาณสิเข้าสามอาทิตย์แล้วพี่น้อง นี่นะครับเนาะ เราก็จะหดไว้ นี่ จะเบิ่งตัวใดเพิ่นถูกน้ำดีแน่นะครับ ทางนั้นจะซุ่มซุ่มกว่าจะต่างกันเนาะครับเนาะ ตัวนี้บ่าวน้องเอาใส่หลุมละสองต้นครับผมสองในเนาะ ซื้อมาแค่ยี่สิบบาทพี่น้อง นี่ครับผมเป็นบักอือเบิ่งเลยฟักทองนะครับเนาะ อืมขุดขุมนี่ก็บ่ยากพี่น้องบ่าวน้องก็เอาบักจกขุดอยู่ประมาณนี่เนาะครับเนาะความกว้างนี่ประมาณยี่สิบกว่าเซนความกว้างความลึกก็ประมาณอยู่บ่ลึกครับพี่น้องก็อยู่ประมาณยี่สิบเซนคือกันเนาะครับเนาะความกว้างนี่ครับความกว้างความห่างบ่าวน้องก็เอามาทดลองไว้หลุมละสองเมตรครับพี่น้องเพื่อเพิ่นจะบ่เกิดเนาะนี่ครับเอามาใส่สองเมตรสองเมตรได้เพิ่นก็เกิดคู่หลุมพี่น้องโซนทั้งพี่เพิ่นจะอันนี้แน่จักหน่อยเพราะว่าบ่าวน้องเอาขี้งัวมาใส่ฝั่งทางนี้เพิ่นจะเพราะว่าน้ำทางนี้จะเขินเนาะครับพี่น้องเนาะจะทางปุ่นจะเลิกกว่าเพราะว่าตรงนี้บ่าวน้องก็เอารถไถสมมาดุดเนาะครับเนาะมาดุดขึ้นเอานี่ครับแมนเบิ่งเลยฟักทองนะครับอีกใกล้สิแล้วแหละพี่น้องพาพี่น้องเลาะชมสวนยามค่ำครับผมบรรยากาศยามแมลงนะครับเนาะเราก็จะรดน้ำไว้ประมาณนี้ครับก็จะได้อยู่สิบกว่ากลุ่มพี่น้องนี่ครับบ่าวน้องก็เริ่มจะมีต้นไม้แน่ขึ้นมาเนาะครับไม้แดงแล้วก็ต้นกล้วยยางนานะครับเนาะตรงนี้บ่าวน้องก็จะเอามาตอนต้นไม้อีกนะครับเนาะเราก็จะเอามาตอนกิ่งครับผมเนาะมาทาบมาเสียบยอดครับผมตรงนี้ก็คือจะเป็นบักม่วงน้อยครับผมบ่าวน้องก็เอามาปลูกไว้เพื่อเราจะได้เพราะว่าต้นบักม่วงน้อยมันจะหาแบบน้ำแม่นอาหารเก่งบ่าวน้องก็เลยเรียกปลูกต้นบักม่วงน้อยนะครับเนาะบักม่วงน้อยพันธุ์โบราณเฮานะครับบ้านเฮาแต่ก่อนนะครับเนาะกินแล้วก็เป็นบักม่วงบายโบกพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้องเอามาปลูกไว้หั่นดกแฮงครับผมก็เลยจะเอามาเวลานั้นเราก็จังจะมาตัดออกนะครับเนาะเราจะมาเสียบยอดครับผมเพื่อเราจะไปเอาบักก็คือแก้วขมิ้นจังซี้เอามาใส่ได้นะครับเนาะก็คือเราต้นเดียวเราก็สามารถให้มีอยู่สามสายพันธุ์ได้ครับพี่น้องบ่าวน้องก็จะคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาให้อาหารปลานำแหน่ยามมื้อแลง นี่ครับเวลานั้นตรงนี้ก็คือเราก็จะสามารถ ดำนาได้เด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ก็คือจะมีข้าว แต่ก่อนนี่ สิหม้องนี้ก็จะเป็นตั้งแต่ไร่นาอย่างเดียว บ่าวนองก็เลยเอามาเปลี่ยนเนาะครับเนาะก็คืออยากให้ไร่นาเรานี่ มีของกิน เพราะว่าเราจะเฮ็ดนาอย่างเดียวเนาะครับเนาะ บ่าวนองก็เลยคิดว่าเออเราจะดัน ตัวนี้ไปอัด คันคูเนาะครับเนาะคันแท่เนาะ ตัวนี้ก็ความกว้างอยู่ประมาณ เกือบ สองเมตรเด้อพี่น้องสองเมตรสามเมตรเนาะบ่าวนองเฮ็ด เวลาเราก็ดันขึ้นเราก็จะปลูกของใส่ข้างบนได้เพื่อเวลาน้ำน้ำฝนมาเราก็สามารถปลูกได้มันจะบ่หึมเนาะพี่น้องเนาะถ้า เราเฮ็ดไว้ปลูกอยู่ข้างล่างนี่เวลาฝนมาน้ำมานี่ก็ ท่วมเพิ่นซื่อๆแล้วก็ บ่สามารถใหญ่ได้เนาะครับเนาะเราก็ต้องเฮ็ดเป็นร่องคูไว้ นี่ครับผม เฮ็ดไว้แบบนี้ ก็ดีครับพี่น้องหาพี่น้องอยาก คิดว่า อยากเฮ็ดเลี้ยงปลานำแหน่เนาะครับเนาะตรงนี้เราก็จะสามารถเลี้ยงปลานำได้ครับผม นี่ก็จะเป็นหม้องนี้ก็จะเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาในนาข้าวเวลาเราเกี่ยวข้าวออกแล้วนี่พี่น้อง ตรงนี้ก็คือเราสามารถเอาน้ำมาเติมใส่ เอาน้ำมาเติมใส่นี่ เวลาน่ะต้นไม้เราพวกนี้ก็สิซุ่มครับเพราะว่าเพิ่นก็จะซึมเข้าไปใน รากเหง้าไม้เราได้เนาะครับเนาะ ตรงนี้บ่าวน้องว่าตอบโจทย์ดีแรงที่บ่าวน้องเฮ็ดมาครับผม ว่าลองเบิ่งแล้วลองเบิ่งว่า ในสามเดือนเราสิได้เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะสามเดือนในจะเกี่ยวข้าวบ่ได้ให้อาหารปลาเลยบ่าวน้องก็มาทดลองเบิ่งว่าเลี้ยงปลาในนาข้าวเราบ่ให้อาหารปลาเราสิอยู่ได้บ่เพราะว่าไร่นานี่กว้างแรงเนาะครับเนาะประมาณไร่กว่าอยู่พี่น้องไร่นาตรงนี้เนาะ เพราะว่าบ่าวน้องก็เลยเอามาลองเบิ่งเราก็จะเฮ็ดตรงนี้แล้วปลาเวลานั้นปลาก็จะออกจาก ป่าข้าวแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็คือเราจะมาให้อยากให้อาหารก็สามารถให้อาหารอยู่นี่ แต่ว่าบ่าวน้องมาลองเบิ่งว่าบ่ให้อาหารว่าปลาสิใหญ่บ่แล้วปลาสิแพร่บ่ ก็ลองเลียนแบบธรรมชาติเบิ่งเนาะครับเนาะแต่ก่อนนี่เรา ปลาในคลองในห้วยในฮ่องจั่งซี้ครับพี่น้องเราก็ยังบ่ได้ไปให้อาหารเลยเพิ่นก็ยังออกแม่แพร่ลูกบ่าวน้องก็เลยคิดว่าเอาตรงนั้นล่ะครับมาลองเบิ่งให้เป็นคลองร่องน้ำตรงนี้ไว้ เวลาน้ำสามเดือนเราบ่ให้อาหารนี่ปลาเราก็ใหญ่แล้วก็ออกแม่แพร่ลูกอีกต่างหากครับผมบ่าวน้องก็ได้จากนี้ไปปล่อยหั้นครับหลายแรงเดี๋ยวนี้กำลังสิ สามสี่ นิ้วเนาะครับเนาะเป็นปลาทับทิม นี่ครับ ปลาดุกตรงนี้เราก็สามารถเวลานะเราก็สูบน้ำออกก่อน เราจะเอาปลาดุกจับปลาดุกออกเบิดเนาะเอาไปขายได้พี่น้องแล้วก็เอามาเป็น เป็นเมนูแล้วก็เราเหลือจากเป็นเมนูเราก็เอามาเป็น ขายได้พี่น้องเนาะครับเนาะบ่าวน้องว่าเฮ็ดตรงนี้ก็คือโอ้เหลือกินก็ได้ขายครับผมเป็นแบบ เกษตรพอเพียงพี่น้องเราอยู่แบบนี้นะครับผมนี่บ่าวน้องก็เฮ็ดเป็นอาหารลดต้นทุน บ่ยากเลยครับ ตรงนี้ก็สามารถเราก็ มีหม้องอยู่หม้องเซาได้พี่น้องเนาะครับเนาะ เราก็สิสามารถเฮ็ดอยู่หม้องอยู่หม้องเซาได้ เพราะว่าจะเป็นมุมนี้บ่าวนองก็ค่อยขยายไปเรื่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่เราก็ค่อยดำไป คือนาเรานี่ครับผมขยายออกเรื่อยๆจากต้นเดียวเงาเดียวนี่ก็ขยายไปนี่ครับเบิ่งเลยเราก็จะให้เพิ่นแบบให้ปลาเราได้มีร่มมีร่มมีเงาเนาะพี่น้องเนาะเราก็สามารถเฮ็ดไว้แบบนี้ได้บ่าวนองเฮ็ดแล้วตอบโจทย์ดีครับขนาดบ่ทันถึงปีเด้อพี่น้องเฮ็ดตรงนี้บ่าวนองก็ว่าโอ้สุดยอดก็มีทั้งกล้วยนะครับเนาะมีกล้วยและต้นมะพร้าวเราก็จะปลูกหลายๆอย่างใส่กันนี่ครับเบิ่งพุ่นตรงนั้นก็จะเป็นกล้วยไข่กล้วยไข่ก็งามแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับขนาดบ่ทันถึงปีเบิ่งเลยบ่าวนองก็จะเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าถ้าถึงปีนี่ก็ต้องหมุนรอบอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าฮอดหน้าดำนาจะถึงปีพอดีหม้องนี้ครับตรงนี้ก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด เดือนเนาะครับเนาะเพราะว่าเราจงสิไปฮอดหลังเมษาพู้นไปก็จะเป็นเราดำไร่ดำนาเนาะครับเนาะก็อีกหลายเดือนครับพี่น้องส่วนทางนี้บ่าวน้องก็จะเฮ็ดนี่ครับอาหารปั้นก้อนไว้นำแหน่เพราะว่าบ่าวน้องนี่จะมีอาหารปั้นก้อนอยู่ตลอดครับอยู่ในหนองสาเนาะอยู่หนองสาเราจะกินอาหารปั้นก้อนตรงนี้ก็เฮ็ดหม้องนั่งชมวิวได้เด้อพี่น้องนี่ครับบรรยากาศเพราะว่าตรงนี้ก็คือต้นท่อนของบ่าวน้องนี่เพิ่นบ่ทันออกใบตอนนี้เพราะว่าเพิ่นร่วงเบิดเราก็จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดฝุ่นนี่ครับเราก็สามารถนั่งแล้วก็ชมวิวได้ครับผมนี่ต้นมะพร้าวนี่ก็ปลูกใส่ข้างล่างเนาะครับเนาะให้มีประโยชน์ช่วงนี้เพิ่นก็หน้าแล้งแหน่จักหน่อยบ่าวน้องก็เอาน้ำมาหดไว้นำเนาะครับเนาะนี่ครับตรงนี้เราก็คือสามารถเฮาอยู่พี้ได้พี่น้องเฮาให้อาหารปลาแบบนั่งอยู่พี้เฮาบ่ได้ยากเลยนี่เป็นอาหารก้อนแบบนี้ครับผมให้ไปเลยครับนี่โยนไปเลยปื๊ดนั่นนี่ครับเดี๋ยวเวลานั้นเพิ่นก็จะพากันมาไล่กินเบิ่งเลยบรรยากาศดีครับผมอาหารปลาปลาก็จะไล่กินอยู่จั่งซี้ล่ะครับเพราะว่าเราก็จะให้อาหารปลายามมื้อแลงยามมื้อเช้านะครับเนาะโอ้แมงจักจั่นพี่น้องฮ้องยันๆเลยครับผมเบิ่งเสียงเพิ่นให้ฟังเสียงเสียงแบบธรรมชาติเลยพี่น้องเด้อเสียงจักจั่นฮ้องยามมื้อแลงนะครับเนาะพู้นครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยปลาก็ไล่กินดีแรงนะครับเนาะอืมเฮ็ดไว้พอได้เป็นเมนูแล้วก็ช่วงว่างหั้นน้ำมาปลาบ่าวน้องออกเบิดกำลังจะเริ่มเลี้ยงใหม่ปลาสวายนี่ก็บ่ทันใหญ่ปานใดเนาะครับเนาะบรรยากาศยามค่ำครับผมทางนี้ก็จะโยนไปเลยพู้นครับโยนไปเพิ่นก็สิไล่กินนี่แหละครับผมบ่าวน้องก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศข้างบนนำแน่เนาะถึงเฮา เฮ็ดบ่หลายเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ก็เฮ็ดแบบงบบ่หลายครับ คือเฮ็ดตรงนี้ของบ่าวนองนี่เงินแค่ สองพัน นี่ครับผมก็สามารถได้คืนมาหลายเลยครับนี่ก็คือได้ปลา ได้ปลาได้ปลากินนะครับเนาะเฮาก็สร้างแหล่งอาหารไว้ แค่นี้บ่าวนองว่านี่ก็สามารถสร้างแหล่งอาหารแล้วก็สร้างรายได้ได้เด้อครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็เฮ็ดให้พี่น้องลองเบิ่งว่า เฮามีแค่ไร่นาแล้วก็อยากเฮ็ดส่ำนี้นี่ครับเป็นคลองร่องน้ำแค่นี้เนาะครับเนาะ ก็ได้หนึ่งก็ข้าวเฮาเป็นหลักอยู่แล้วครับเฮาก็ได้กินข้าวสองก็ได้มีปลาอยู่ใน แหล่งอาหารเฮาเฮาสร้างแหล่งอาหารไว้ เนาะครับเนาะ ตรงนี้เฮาก็ปลูกใบกะเพราบักพริกใส่ตรงนี้ก็จะให้เป็นโพน นะครับเนาะเป็นโพนคือแต่พ่อแต่แม่เฮาเฮ็ดไว้แต่ก่อนนี่เพิ่นก็ปลูกแค่อยู่โพนก็สามารถมีบักพริกผักพายให้เฮากินได้นะครับเนาะบ่าวนองก็เลยเอามาเฮ็ดตรงนี้นะครับผมเพื่อจะสร้างแหล่งอาหาร หนึ่งแหละครับพี่น้องเฮาก็มีความสุขอยู่ตรงนี้เนาะครับเนาะสองก็คือนี่แหละครับผมเฮาก็ได้แบ่งปันแล้วก็ให้พี่น้อง ได้ เบิ่งของบ่าวนองว่าเออบ่าวนองเฮ็ดแล้วเป็นจังไดแน่นี่ครับตอบโจทย์ดีแฮงครับผม บ่าวนองกับพาพี่น้องมาเลาะชมสวนบรรยากาศยามค่ำเนาะครับก็ค่ำมืดเข้าเรื่อยๆนะครับเนาะก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองแน่ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ